สวัสดีครับผม วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับผม ในช่องตามบีมมานะครับผม หลังจากที่แบบไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปนะครับผม ช่วงนี้นะครับ เพราะว่าแบบมีอาการไม่ค่อยสบายอยู่แบบหลายวันแล้วนะครับผม แล้วก็เพิ่งจะเริ่มหายนะครับ แต่ก็ยังมีอาการอยู่บ้างนะครับผม ก็สำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตามบีมมานะครับผม ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นผู้ชมเก่าหรือผู้ชมใหม่นะครับผม หากชมคลิปแล้วถูกใจนะครับผม ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องตามบีมมาด้วยนะครับผม และอีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถเข้าไปหารับชมคลิปอื่นๆในช่องตามบีมมาได้อีกเยอะแยะมากมายหลากหลายคลิปเลยนะครับผม วันนี้นะครับก็มาถ่ายแต่เช้าเลยนะครับผม ที่เห็นจากต้นคลิปก็ต้มข้าวโพด แต่เดี๋ยวน่าจะมาทำอะไรง่ายๆนะครับ วันนี้นะครับผม ทำอะไรไหมวันนี้นี่
ทำโพดคลุกมะพร้าว ทำข้าวโพดคลุกมะพร้าว
ทำข้าวโพดคลุกมะพร้าวนะครับผม วันนี้ข้าวโพดคลุกมะพร้าวง่ายๆนะครับ อันนี้แม่ก็เตรียมของไว้อะไรเสร็จหมดแล้วนะครับผม เดี๋ยวตามมาชมกันเลยนะครับ
ฝานข้าวโพด
ครับผม ของที่ใช้วันนี้ง่ายๆนะครับผม มีข้าวโพด มีเกลือ มีน้ำตาล มีไอ้กากมะพร้าวนะครับผม ประมาณนี้นะครับ อันนี้ข้าวโพดนะครับ ต้องทำแบบนี้นะครับผม แบบ
ร้อน
เอาแต่นี่เข้ามันใช่ไหมแม่
คนเอา
ตัดเอ็น ตัดไม่ถึงไอ้นู่น ไม่ถึง
เดี๋ยว ร้อน
ตัดแบบให้ถึง
ถึง
ด้านในมันเลยนะครับ
ถึงแกนของมัน ร้อน
แต่ร้อนนะครับ ต้มตั้งไว้สักพักแล้วนะครับผม จากตอนต้นคลิปนะครับ ต้มจากบนบ้านนะครับผม ซื้อมานะครับ 50 บาทนะครับข้าวโพดนี้นะครับ ซื้อมาเมื่อวานนะครับ 4-5 ฝักนะครับ 50 บาทนะครับ เฉลี่ยฝักละ10 บาทนะครับผม ซื้อจากข้างทางนะครับ เห็นช่วงนี้เขามีขายเยอะนะครับแถวโซนบ้านผมนะครับ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับวิธีการเตรียมข้าวโพดนะครับ ใส่เกลือครับผม เท่านี้พอ
ลองดิ
ใส่เกลือนะครับ แล้วก็คนนะครับผม ง่ายๆนะครับ วันนี้มีขายตามตลาดนัดนะครับแถวภาคใต้นะครับ ข้าวโพดคลุกมะพร้าว ปลาตายบ้านผมนะครับแถวตลาดนัดได้มีเปนี่ ข้าวโพดคลุกเปล่าข้าวเม่าอะไรแบบนี้ครับผมมีเปเลย
คนกลางคนอีสานเคยกินไหม
ง่ายๆครับผมวันนี้ ตัวเย็นกำลังว่างพอดีครับผมว่างนี้ก็ใครอยากเหลือคลิปได้ก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับผม อ่ะ ประมาณนี้ครับเกลือ ต่อไปนะครับมะพร้าวนะครับผม ต่อไปนะครับมะพร้าว กากมะพร้าวขูดนะครับ ง่ายทำง่ายมากๆครับผม
ไม่อายเราต้องต้มข้าวโพดก่อน
ถือข้าวโพดต้มมาแล้วนะครับมาทำได้ครับผม
น้ำตาล
ต่อไปนะครับเป็นน้ำตาลทรายนะครับผม <coughs> อันนี้ใช้สายขาวก็แบบ โอเคอยู่นะครับใช้น้ำตาลทรายขาวนะครับ
ไม่มีวันนี้
แต่ไม่มีนะครับผม ช่วงเช้านี้นะครับก็รีบมาทำคลิปก่อนนะครับผมเพราะเดี๋ยวก็มีภารกิจต่ออีกนะครับผม แถวนี้ยังไม่ไหมนี่
มัน
อ่ะก็ ประมาณนี้เสร็จแล้วนะครับผมง่ายๆนะครับผมเดี๋ยว ข้ามไปชิมให้ดูกันดีกว่าเลยนะครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีอีกรอบนะรอบนี้มากินอะไรก็ข้าวโพด
ข้าวโพดคลุกเปล่า
คลุกเปล่ากันดีกว่าครับผม
น้ำตาลกินเลยก่อน อร่อย
อันนี้เห็น ไม่ได้ทำทีกันนะครับคลิปในช่องแต่ร้านนัดเต็มเม็ดนะ
เห็นเขาขายแล้วนะเต็มก็เลยซื้อมาทำ
ร้านนัดนี่ข้าวโพดคลุก ไอ้เปล่าไอ้ข้าวเม่าคลุกเปล่านะครับ
กินร่อย มันหวานหวาน
มันก็มันว่านๆเค็มๆนะครับซึ่งวันนี้ก็ตื่นมาทำคลิปแบบบัวเช้ากันนะครับ
ข้าวโพดนี่มันมันอยู่แล้ว ขอโทษกับปลาก็ข้าวโพดมันหวานขอโทษกับปลามันมัน แค่เกลือเค็ม เป็น
ตัดเลี่ยนกับเกลือนะครับของกินเล่นนะ
ของกินเล่น ของกินเล่น
กินเล่นนะร่อยๆได้ครับผม
กินเล่นจนอิ่มไปน้อง กินอร่อยอยู่เลยนะ วันนี้มากินคนเดียว
โอ้ยเช้าๆนะครับวันนี้นี่ใต้คลิปนี้ยังเช้ามากเลยครับผม
เจ้า กินไม่มานี่จะที่อิ่มอ่ะกินนิดเดียว
กาเดียวนะครับนั่งคุยกันประมาณสัก1 นาทีนะครับคลิปนี้ก็ คอยพบกันไม่ลาวครับผม ใครอยากรับชมคลิปอะไรนะครับผมคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้เลยนะครับผมช่วงนี้นะครับผม จะได้หามาทำนะครับ
เราคิดเองก็คิดไม่ออกแล้วเมื่อไรพี่น้อง
เพราะคลิปก็ทำไปเยอะแล้วนะครับในช่องนะครับ
ทำมาแล้ว เท่เดือนแล้ว
สำหรับใครที่หานะครับว่าคลิป อะไรยังไงช่องตามบีมมาทำหรือยังนะครับเข้ามาหาในช่องได้เลยนะครับผม เดี๋ยวนะครับผมจะทำ playlist ไว้ให้นะครับผม playlist นะครับแกงส้มก็อยู่ที่แกงส้มนะครับแกงต้มก็อยู่ที่ต้มผัดก็อยู่ที่ผัดนะครับยังไม่ได้ทำเลยนะครับผมเพราะตอนนี้คลิปเยอะนะครับ ในช่องนะครับต้องนั่งทำใช้เวลาประมาณหนึ่งนะครับผม ที่จริงน่าจะทำ playlist ไว้คนน่าจะดูเยอะนะครับผม บางทีเข้ามาหาแล้วมันหาลำบากนะครับ หายากนะครับ คลิปไม่มี playlist นะครับ ต้องเลื่อนหาทีละคลิปนะครับผมก็เข้าใจนะครับ
พี่น้อยพี่น้องก็อิ่มอ่ะ
อ่ะครับผมคลิปนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องตามบีมมาด้วยครับผมอย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามให้ช่องตามบีมมาได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึง 2,000 sub เลยนะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ